สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Grandma Various คลิปนี้คุณยายมีบอนนำเข้าค่ะ เป็นบอนที่สีแดงเจิดจรัสมากเลยค่ะ มาแนะนำนะคะ น้องเขาชื่อ บับเบิ้ลค่ะ บอนสีบับเบิ้ล ลักษณะของน้องเขานะคะ นี่ค่ะ ใบเนี่ยค่ะจะเป็นรูปหัวใจค่ะ เป็นรูปหัวใจ พื้นใบเนี่ยจะสีแดงกล่ำนะคะจับดูแล้วเนี่ยเนื้อใบของเขาจะแข็งนะคะ แล้วก็ใบก็ไม่ได้แผ่ออกนะคะ ใบค่อนข้างห่อค่ะ ค่อนข้างห่อ แล้วก็ขอบใบเนี่ยค่ะ ขอบใบจะเป็นคลื่นๆค่ะ ดูอ่อนช้อยสวยงามนะคะ กระดูกค่ะ กระดูกน้องเขาเป็นสีเขียวนะคะ ตัดกับสีแดงเลยค่ะ ทำให้น้องเขาเนี่ยโดดเด่นมากๆเลยนะคะ ส่วนก้านใบค่ะก้านใบของน้องเขาเนี่ยเวลาออกมาใหม่ๆก็จะเป็นสีเขียวนะคะ พอเริ่มมีอายุแล้วเนี่ยใบก็จะเริ่มเป็นสีเขียวอมดำนะคะ ดำๆเล็กน้อยค่ะ ทีนี้มาดูการปลูกกันค่ะ การปลูกนะคะ คุณยายก็จะ เปลี่ยนกระถางน้องเขาให้ใหญ่ขึ้นนะคะ เพราะว่ากระถางเดิมเนี่ยค่ะ ที่น้องเขาเดินทางมาเนี่ยค่ะ กระถางเล็กแค่นี้เองนะคะ คุณยายก็เลยต้องใส่ค้ำเอาไว้อย่างนี้ทีนี้กระถางก็ขอเป็นกระถางนี้แล้วกันค่ะ น้องเขาก็จะได้มีเนื้อที่เยอะๆนะคะ ที่จะเจริญเติบโต ก้นกระถางคุณยายจะรองด้วยหินภูเขาไฟค่ะ เป็นหินภูเขาไฟไซส์ใหญ่นะคะ เพื่อให้น้องเขามีความโปร่งค่ะ เวลาที่เรารดน้ำนะคะ น้ำก็จะไหลผ่านได้สะดวกนะคะ ให้น้องเขามีความโปร่ง เดี๋ยวคุณยายขอจัดเรียงนิดนึงนะคะ เพราะว่าถ้าเรารองด้วย กาบมะพร้าวสับเนี่ยก็จะ ค่อนข้าง ไม่มีรูนะคะ สามารถที่จะอัดแน่นได้ แต่ว่าพอเป็นหินภูเขาไฟเนี่ยค่ะ ก้อนเขาจะค่อนข้างใหญ่ก็อาจจะมีบางส่วนที่เป็นรูนะคะ พอเรา รองก้นกระถางเรียบร้อยละ ทีนี้มาดูวัสดุปลูกค่ะ วัสดุปลูกของคุณยายนะคะ อันนี้เป็นใบค่ะ ใบก้ามปูค่ะ ส่วนนี้เป็นดินค่ะ ดินหมักค่ะ ดินหมักใบก้ามปูนะคะ อันนี้เป็นเพอร์ไลท์ค่ะ และนี่ก็เป็นหินภูเขาไฟนะคะ ทั้ง4อย่างนี้ค่ะ อย่างละ1ส่วนเท่ากันค่ะ แต่ว่ามีอันนี้ค่ะ ซึ่งเป็น มูลไส้เดือนนะคะ อันนี้บำรุงน้องเขา คุณยายก็ใส่ไปแค่ประมาณเศษ1ส่วน4ส่วนเองนะคะ เศษ1ส่วน4นั้นก็ผสมค่ะ คลุกเคล้าให้วัสดุปลูกเนี้ยเข้าเป็นเนื้อเดียวกันค่ะ ดินหมักใบก้ามปูของเจ้านี้นะคะ เขาก็จะใส่พวก กาบมะพร้าว ขุยมะพร้าวนะคะ กาบมะพร้าวสับ ขุยมะพร้าว แล้วก็มีมูลไส้เดือนอยู่แล้วค่ะ คุณยายก็เลยใส่มูลไส้เดือนเติมไปแค่เศษ1/4ส่วนนะคะ เพราะว่าดินเนี่ยเขามีส่วนผสมค่อนข้างครบแล้วค่ะ สำหรับดินใบก้ามปูเจ้านี้นะคะ โปร่งดีค่ะ เขาเป็นดินหมักค่ะ เขาก็จะใส่หลายๆอย่างนะคะ ผสมกับใบก้ามปู แล้วก็หมักไว้ แล้วก็ไม่ต้องเพิ่มแล้วค่ะ ไม่ต้องเพิ่ม ขุยมะพร้าวกับมะพร้าวแล้วค่ะ เพราะว่าในดินหมักเนี่ยมีอยู่แล้วค่ะ โปร่งพออยู่แล้วนะคะ เอาละค่ะ คลุกเคล้าได้ที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็เอาวัสดุปลูกใส่ลงไปได้เลยค่ะ สักเศษ3/4ของกระถางนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยเติมอีกครั้งหนึ่ง หลังจากที่วางน้องเข้าไปแล้ว เราก็จะทราบว่าขาดเหลือประมาณสักเท่าไหร่นะคะ ทีนี้ช่วงนี้ค่ะ อากาศค่อนข้างชื้นนะคะ ก็จะมีพวกมดแมลงค่อนข้างเยอะ คุณยายก็ ใส่ ปลากันจีให้น้องเขาสักหน่อยนึง ป้องกันมดแมลงนะคะ กราวนิดนึงนะคะ ให้ทั่วๆ แล้วก็นำน้องเขาค่ะออกจากกระถางเดิมค่ะ จากกระถางเดิม นี่ค่ะ ที่เดินทางมานะคะ กระถางเล็กนิดเดียวเอง เอาละ เราก็นำน้องเขาออกมาค่ะ แต่รากเยอะนะคะ เนี่ยค่ะ รากเยอะมากเลยค่ะ สวยงามเลยค่ะราก ก็ใส่น้องเข้าไป กึ่งกลางค่ะ กึ่งกลาง อันนี้เดี๋ยวต้อง น้องเขาค้ำไว้หน่อย โอเค นะคะ เดี๋ยวเราเติมวัสดุปลูกค่ะ เดี๋ยวค่อยจัดใบน้องเขา อันนี้กำลังแตกหลอดใหม่เลยค่ะ นี่ค่ะ แตกหลอดใหม่เลย เติมวัสดุปลูกนะคะ แล้วก็เดี๋ยวก็รดน้ำนะคะ รดน้ำเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะวางน้องเขาไว้ที่ร่มลำไรก่อนนะคะ เพราะว่าเราเพิ่งเปลี่ยนกระถางให้น้องเขาพักฟื้นก่อนนะคะ อย่าเพิ่งนำออกแดดนะคะ พอน้องเขาพักฟื้นได้สักประมาณ 1 สัปดาห์ ก็นำออกแดดประมาณสัก 50-60% เพื่อว่าน้องเขาจะได้สีสดใสนะคะ ถ้าอยู่ร่มไปเลยตลอดเนี่ยน้องเขาก็จะสีไม่สดใส แต่ว่าอย่าไปแดดแรงมากนะคะ เพราะว่าแดดแรงมากเนี่ยน้องเขาก็จะใบไม่ได้นะคะ เดี๋ยวคุณยายขอกดข้างๆก่อนค่ะ กดข้างๆให้ดินลงไป แน่นหน่อยนึง เวลาเรารดน้ำนะคะ ถ้าดินมัน ไม่แน่นพอเนี่ย ก็จะทำให้ดินยุบลงไปเยอะ น้องเขาก็จะ โคนไปเอ็นมานะคะ พอเราใส่กดลงไปเรียบร้อยแล้วก็ใส่ดินเพิ่มค่ะ ใส่วัสดุปลูกเพิ่ม แล้วก็เดี๋ยวตรงที่น้องเขาเราวางไว้กึ่งกลางกระถางก็ค่อยๆกดนะคะ กดให้น้องเขาอยู่ตัว ไม่ต้องแน่นมากนะคะ กดแค่พอตึงๆมือค่ะ เพราะว่าน้องเขามีรากเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนการรดน้ำนะคะ ก็รดทุกวันเลยค่ะ รดทุกวันน้องเขาชอบความชื้นค่ะ แล้วก็มีถาดรองให้น้องเขาด้วย เพราะตอนนี้นะคะ ใกล้หน้าหนาวแล้วค่ะ หน้าหนาวเนี่ยบอนสีเขาจะ พักหัว นะคะ ก็คือจะทิ้งใบหมดเลยค่ะ แต่ว่าถ้าเราเนี่ยไม่อยากให้น้องเขาทิ้งใบนะคะ อยากให้งดงาม อยู่ตลอดไปนะคะ เราก็ต้องให้ความชื้นน้องเขาอย่างสม่ำเสมอค่ะ ถ้าน้องเขามีความชื้นอย่างสม่ำเสมอแล้วนะคะ เขาก็จะไม่พักนะคะ ไม่พักหัว ไม่ทิ้งใบนั่นเองนะคะ เอาละค่ะ เราก็มารดน้ำน้องเขา โดยต้องมีถาดรองนะคะ วางถาดรองให้น้องเขานิดนึง คุณยายขอเคลียร์นิดนึงนะคะ คุณยายไม่ได้ใช้น้ำผสมอะไรเลยนะคะ ก็เป็นน้ำเปล่าๆธรรมดา เพราะว่าวัสดุปลูกเนี่ยค่อนข้างที่จะอุดมสมบูรณ์แล้วนะคะ ก็รดน้ำสะอาดเนี่ยค่ะ รดให้น้ำออกก้นกระถางเลยค่ะ ไม่ต้องเททิ้งนะคะ ให้ค้างอยู่ก้นกระถางเนี่ยค่ะ น้องเขาชอบความชื้นนะคะ ทีนี้บางคนก็บอกว่าถ้ามันค้างอยู่ก้นกระถางแล้ว มันก็เป็นน้ำนิ่ง แล้วเดี๋ยวยุงก็จะมาไข่บ้านก็จะมียุงเยอะแยะ แก้ไขปัญหานี้ได้ค่ะ ก็คือก็ใส่นะคะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่ะ หรือว่าจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวก็ได้ หรือ EM ก็ได้ค่ะ ใส่ไปในถาดนะคะ ที่รองน้ำอยู่ก้นกระถางรองน้ำอยู่ก้นกระถางเนี่ยค่ะ ที่ถาดรองเนี่ยค่ะ พอเราใส่พวกจุลินทรีย์ลงไปนะคะ ยุงก็จะ ไม่มาไข่ค่ะ ก็สามารถที่จะป้องกันเรื่องของยุงได้นะคะ เอาละค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ น้ำไหลออกก้นกระถางแล้วนะคะ